ก็กราบสวัสดีน้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะมาอัปเดตอาวุธใหม่หรือว่าคาตานะตัวใหม่นะครับวงน้องเราก็มีข่าวหลุดมานะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของคาตานะตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาตอบให้ละกันนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของคาตานะมาแจกฟรีหรือเปล่านะครับเนาะเราก็จะมาอัปเดตอาวุธใหม่ทั้งหมดนะครับวงน้องเพราะว่าที่ผ่านมานะครับเนาะพี่เคยอัปเดตนะครับวงน้องหรือว่ารีวิวนะครับเนาะก็มีแต่ชุดนะครับเนาะหรือว่าแฟชั่นนะครับวงน้องแต่วันนี้นะครับเนาะพี่จะมาอัปเดตอาวุธใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าอาวุธใหม่จะมีอะไรบ้างนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้นะครับว่าสิ่งของใหม่ๆที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะของฟรีจะแรงแค่ไหนนะครับหรือว่าของฟรีจะเท่แค่ไหนนะครับเนาะแล้วก็สถานะของมันนะครับวงน้องก็คือจะแรงแค่ไหนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องคาตานะนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีจริงๆนะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแต่จะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆแบบสายเติมนะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรม เก้าสิบเก้า เพชรในการ เติมนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆก็เป็นทางด้านของกิจกรรม top up นั่นเองนะครับวงน้องเออก็คือเป็นของแถมสำหรับสายเติมนั่นเองนะครับวงน้องก็เป็นของแถมฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเพชรก็ได้เท่าเดิมแล้วก็ได้ของแถมด้วยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับวงน้องก็คาตานะก็มีแบบฟรีๆนะครับวงน้องแต่ไม่มีคาตานะนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับวงน้องเพราะว่าของฟรียังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับน้องงั้นเราไปดูทางด้านของที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาดีกว่านะครับวงน้องก็คืออันแรกที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของเอฟเฟกต์ไฟแบบนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ตัวใหม่เลยนะครับเนาะแล้วก็ skin ต่อมานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนต่อมานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีสถานะด้วยนะครับวงน้องหรือว่าเป็น skin ปืนนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากๆนะครับเนาะอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์เยอะนะครับวงน้องแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเรื่องความเร็วนะครับเนาะหรือว่าการ reload นะครับวงน้องก็ยกให้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือ เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเรียกได้ว่าเป็น snipe ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็น snipe ตัวปัจจุบันเลยนะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็เป็นกิจกรรมนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาเป็นทางด้านของกิจกรรมกล่องสุ่มนะครับเนาะหนึ่งกล่องอยู่ที่ หกสิบ เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของคาตานะแรมเพจนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้คาตานะตัวนี้นะครับเนาะก็ พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีเพชรประมาณ สามพัน เพชรได้แน่นอนนะครับวงน้องเราก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะของแรมเพจปีนี้นะครับวงน้องก็สามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเคียวตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมนะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรม top up นะครับเนาะแจกให้ฟรีๆแบบสายเติมนะครับวงน้องก็คือเป็นของแถมนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าเติมเกมได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็น skin เคียวตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น skin เคียวที่แบบว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin Machete ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆในกิจกรรม Rampage นะครับวงน้องก็ถือว่ามีเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่แจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็คือสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น machete ตัวใหม่เลยนะครับเนาะก็คือไม่มีขายแน่นอนนะครับวงน้องก็เป็นของ rare แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของไม้เบสบอลตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมเก้าเพชรนะครับเนาะสำหรับไม้เบสบอลตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องก็อัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะก็มีเอฟเฟกต์นะครับวงน้องก็เป็นสายฝนแบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของคาตานะตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นคาตานะโมโคร่างสองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะหรือว่าโมโคเวอร์ชันสองนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะก็เป็นตัว M ด้านหลังนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของมาเชเต้นะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมาเชเต้ตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรม top up นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะเราก็สวยมากๆด้วยนะครับวงน้องสำหรับมาเชเต้ตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของขวานด้วยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะจะเข้ามาแทนทางด้านของไม้เบสบอลนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะไม่ใช่ไม้เบสบอลนะครับวงน้องก็คือจะเข้ามาแทนของเคียวนะครับเนาะก็คือขวานตัวนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของเคียวนะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะเราก็กวนมากๆนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมแปลกใหม่นะครับเนาะหรือว่าอาวุธที่แปลกใหม่ด้วยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของคาตานะตัวนี้นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่า จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเป็นคาตานะนะครับวงน้อง top up นะครับเนาะหรือว่าแจกให้ฟรีๆสำหรับสายเติมนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องก็คือห้ามพลาดเลยนะครับเนาะจากกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็จัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือ skin มีดบินนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกล้วยแบบนี้นะครับเนาะก็คือเราจะได้ปลากล้วยใส่กันแล้วนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ skin หมัดตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นหมัด Rampage นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับวงน้องก็ถือว่าพูดง่ายๆนะครับวงน้องกิจกรรม Rampage ปีนี้นะครับเนาะเปลี่ยนสีได้ทุกอันนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ เอ ยู จี นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรม Evo นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีสีสีนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแต่วันนี้นะครับเนาะพี่มานำเสนอนะครับวงน้องก็คือเป็นสีแดงนะครับวงน้องที่แบบว่าจะแรงฤทธิ์มากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ damage นะครับวงน้องบวกมาสองนะครับเนาะแล้วก็บวกแม่นยำมาหนึ่งนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า เอ ยู จี นะครับวงน้องก็คือถ้าเพิ่ม damage มานะครับน้องก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็น skin ระเบิดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็น skin ระเบิดตัวใหม่เหมือนกันนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่า skin ระเบิดนะครับเนาะก็มีทั้งของฟรีแล้วก็มีทั้งของแจกนะครับหรือว่ามีทั้งของเติมด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของ skin ระเบิด Rampage นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องก็คือกิจกรรม Rampage ปีนี้นะครับน้องก็อัปเดตเข้ามาครบเซตเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มีระเบิดซาลาเปาตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าน่ากินมากๆเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของระเบิด Rampage แบบนี้นะครับน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นระเบิดที่แบบว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้อง skin ระเบิดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสิ่งของที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของเรื่องชุดเรื่องอาวุธนะครับน้องก็มีครบเลยนะครับวงน้องปีนี้ครับน้องของจะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องพี่ก็เลยแบบว่ามา spoil ของทั้งปีให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือระเบิดตัวนี้นะครับเนาะก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรม top up นะครับเนาะเติมครบ เก้าสิบเก้า ก็รับไปเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับ skin ระเบิดตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า สุดมากๆเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็ skin ice wall ตัวใหม่นะครับน้องที่พี่บอกว่าเคยรายงานไปแล้วนะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาพร้อมกับตัวละครตัวใหม่ด้วยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ ice wall ลำโพงแบบนี้เลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ยังมีอีกเยอะนะครับน้องสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าให้รายงานทั้งวันก็คงไม่หมดนะครับวงน้องเดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปนะครับน้องถ้าอยากให้พี่รายงานอีกนะครับวงน้องก็คือโหวต อี พี สองมาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทำ อี พี สองให้ละกันนะครับเนาะว่าจะมีอะไรถ้าคนไหนชอบแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามก็ฝากหน่อยละกันนะครับวงน้องกดคนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องบ๊ายบาย